สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้กลับมาพรกับสาวเว่อร์เมืองสารคามอยู่ที่ช่องสาวเว่อร์เมืองสารคามนะคะ พี่น้องมื้อนี้สาวเว่อร์กับป้าป๋ากับสิพากันมาฉีดวัคซีนจ้ะฉีดตาสาวเว่อร์เด้อจ้าเพราะว่าป้าป๋าได้ครบหมดแล้วจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยจ้าว่าสิเป็นจังไดเนาะจ้าเนาะครั้งแรกของสาวเว่อร์คือกันจ้าบ่เคยฉีดจักเทื่อจ้าพี่น้องจ้ามาแต่มื้อนี้ก็เที่ยงจ้าบ่เช้าปานใดเพราะว่าบ่ต้อง booking บ่ต้องหยังเนาะจ้ามาได้เลยจ้าพี่น้อง
สำหรับการไปฉีดวัคซีนนี่ก็สิมีป้ายบอกทางตลอดทางเด้อจ้าว่าไปฉีดวัคซีนหม้องใดเนาะจ้าเนาะ ก็สิเป็นป้ายสีเหลืองให้เราตามป้ายไปเลยจ้า เขาเจ้าก็สิบอกตลอดเนาะจ้า เป็นระยะร้อยเมตรบอกเทื่อหนึ่ง สำหรับสาวเว่อร์ไปฉีดวัคซีนเที่ยวนี้ก็บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายจักบาทเด้อจ้าพี่น้อง ทุกอย่างคือเขาเจ้าให้ฟรีเบิดจ้า บ่ได้เกี่ยวว่าคุณเป็นสัญชาติใดหรือผู้ใดเนาะจ้าเนาะ อันนี้สาวเว่อร์ไปกับป๊าป๋าก็บ่ได้จองคิวเนาะจ้าเนาะ หรือว่าบ่ได้ booking เนาะจ้า คือสาวเว่อร์ก็ไปฮอดหม้องมัน แล้วก็เพิ่นก็สิมีคนโบกรถแล้วก็บอกตลอดทางเนาะจ้าเนาะว่าไปฉีดวัคซีนหม้องใดเนาะจ้า สำหรับเราฮอดหม้องจอดรถก็สิมีคนยืนบอกเราเป็นจุดเป็นจุดจ้าว่าเข้าไปไสเนาะจ้าเนาะ เราก็บอกเพิ่นว่ามาฉีดวัคซีนใหม่จ้า เขาเจ้าก็สิถามชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิดจ้า แล้วเขาเจ้าก็สิเอิ้นเข้าไปทีละคนเนาะจ้า เป็นช่องช่อง แต่สำหรับสาวเว่อร์ป๊าป๋าก็สามารถเข้าไปนำได้จ้า เพราะว่า เอ่อ บางคำสาวเว่อร์ก็บ่รู้จัก ป๊าป๋าก็แปลให้เนาะจ้า แล้วก็เพิ่นก็สิถามประวัติว่าแพ้ยาหยังบ่นู่นนี่นั่นเนาะจ้าเนาะ แล้วก็สิทำการฉีดให้เรา ฉีดแล้วแล้วก็นั่งพักสิบนาทีจ้าพี่น้อง คันบ่มีอาการแพ้บ่มีอาการข้างเคียงอิหยังก็สามารถกลับบ้านได้จ้าพี่น้อง แล้วก็อีกแปดอาทิตย์กลับมาฉีดใหม่หรือว่าไปฉีดทุกจุดที่มีจุดบริการจ้า เพราะเรามีบัตรอันนี้แล้วว่าเรารับเข็มแรกเนาะจ้าเนาะ บ่มีปัญหาอิหยังเลยจ้า ขอบคุณสำหรับพ่อแม่พี่น้องให้เกียรติรับชมคลิปของสาวเว่อร์ค่ะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเซอร์หนึ่งเข็มค่ะ โอเคจ้าพี่น้องไปฉีดมาแล้วจ้านี่นะคะ วัคซีนไฟเซอร์หนึ่งเข็มค่ะ เข็มแรก แล้วก็ห่างไปอีกแปดอาทิตย์จ้าพี่น้องจ้าประมาณเดือนอ่าตุลานะคะสาวเว่อร์ก็สิมาฉีดอีกเข็มหนึ่งจ้าพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะขับรถไปซื้อของต่อจ้าพี่น้องจ้าเข้ามาในเมืองยอร์กนะจ้าเนาะ
นี่จ้าพี่น้องสาวเว่อร์ก็มาฮอดบ้านแล้วจ้ามาพักผ่อนตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มจ้ะสาวเว่อร์ก็บ่มีอาการไข้บ่มีอาการหยังแต่ว่าสาวเว่อร์มีอาการเจ็บปวดแขนนิดหน่อยจ้าพี่น้องจ้าอ่าอาการแพ้อาการแบบต่างๆที่รุนแรงสาวเว่อร์บ่มีต่อกับของไฟเซอร์เด้อจ้าทุกอย่างปกติดีจ้าแต่ว่าสิปวดแขนแน่จ้ายกยกยากนะจ้ะเนาะขอบคุณสุผู้สุคนที่รับชมคลิปของสาวเว่อร์เด้อจ้าไว้โอกาสหน้าสาวเว่อร์สิเฮ็ดคลิปดีๆคลิปอ่าใหม่ๆมาให้เบิ่งอีกค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนค่ะ
Boo. <laughs> Boo.
<laughs> บูบูก็จะติดมากจ้าพี่น้องจ้า
Why long boo? Swai so much boo? Long boo swai. Oh.